สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาพบกับหมอฟูกอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตนั่นเองครับผมซึ่งผมมาเที่ยวนะครับ เพื่อนหลาย ๆ คนเคยถามว่าจริงๆแล้วเวลาไปเที่ยวเนี่ยผมออกกำลังกายยังไง ผมแบบไปเที่ยวบางที 2 สัปดาห์บางทีเป็นสัปดาห์อย่างเงี้ยผมยังออกกำลังกายยังไงบ้างนะครับ หรือว่าไม่ออกกำลังกายเลยหรือว่าแบบ ทำไมถึงไม่ได้อ้วนทั้งๆที่แบบไปเที่ยวก็กินเยอะ ไปเที่ยวก็ ทานอาหารทั่วไปแบบไปต่างประเทศก็กินอาหารทุกอย่างที่ควรจะกินกันอย่างคือจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ต้อง enjoy life นะครับคือทั้งแบบออกกำลังกายแล้วก็ enjoy กับมันการกินแล้วก็ enjoy กับมันดังนั้นคือผมยึดคติแค่ว่าแค่ขยับเท่ากับออกกำลังกายครับดังนั้นคือบางทีผมไม่จำเป็นต้องแบบออกกำลังกายใน gym เสมอไป ไม่จำเป็นต้องแบบหายิม ที่ต่างประเทศหรือว่าทุกๆที่ที่เราไปไม่จำเป็นต้องมียิมนะครับ จริงๆ แค่มีพื้นที่แบบ2คูณ1ตารางเมตรก็สามารถออกกำลังกายได้แล้ว สามารถ ใช้suitcase หรือว่าไอตัวกระเป๋าที่เราใส่เสื้อผ้าไปเนี่ยในการออกกำลังกายก็ได้ หรืออาจจะเป็น body weight ของเราไม่จำเป็นต้องมี weight เพิ่มเติมแค่นั้นก็ได้นะครับทีผมก็แค่ออกไปวิ่ง แค่นั้นเอง ก็เป็นการท่องเที่ยวแบบเปลี่ยนบรรยากาศดี เราได้วิ่งไปเจอผู้คนที่ เดินไปเดินมาในเมืองบางทีการเที่ยวแบบที่ว่าขึ้นรถตลอดเวลาหรือว่าขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเดียว หรืออะไรก็ตามที่แบบเป็น public transportation หรือว่าจะรถส่วนตัวก็ตาม มันก็ไม่ได้ enjoy view เหมือนกับเวลาเราออกไปวิ่งนะครับ เพราะว่ามันก็ได้บรรยากาศที่แตกต่างออกไปทำให้เราสามารถ รู้สึกได้ว่าเอออันเนี้ยมันเป็น วิถีชีวิตของคนแถวนี้นะหรือบางทีเราอาจจะออกไปวิ่งในสถานที่ที่มันแบบมีlandscape ที่มันไม่เหมือนเดิมอย่างเช่นวิ่งขึ้นภูเขาวิ่งขึ้นเนิน หรือว่าวิ่งริมชายหาดวิ่งริมทะเลอย่างเงี้ยมันก็ได้บรรยากาศในการออกกำลังกายที่แตกต่างไปนะครับ การไปเที่ยวไม่ใช่ excuse นะครับในการที่จะไม่ออกกำลังกาย คือบางคนเนี่ยพยายามหาข้ออ้างให้ตัวเองว่าเฮ้ยมาเที่ยวไม่ต้องออกกำลังกายนู่นนี่นั่น จริง ๆ แล้วนะครับ เราสามารถออกกำลังกายง่าย ๆ ในห้องพักนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะนำเสนอ Fit and Firm Hotel Edition นะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่า แค่โรงแรมมีพื้นที่2คูณ1ตารางเมตรก็พอ ไม่จำเป็นต้องมี fitness ในโรงแรมนะครับ ส่วนใครที่กังวลว่าเฮ้ยมันจะเสียเวลาในการท่องเที่ยวหรือเปล่า มัวแต่มาออกกำลังกายไม่ได้เที่ยวพอดี จริงๆ ใช้เวลาแค่ 30-45 นาที ในการออกกำลังกาย1 session ก็สามารถทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความ fit and firm อยู่ตลอดนะครับ ยังสามารถทำให้เราเนี่ยเที่ยวได้อย่างมีความสุขด้วยไม่แบบเมื่อยปวดตัวง่ายหรือว่าไม่แบบรู้สึกว่าเออไม่มีแรงไม่มี energy นะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายมันทำให้ร่างกายของเรามันมีความแบบ fit and firm ตลอดเวลาดังนั้น ก็ทำให้เราเที่ยวสนุกมากขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้น ตามผมเลยครับ ก่อนอื่นเราจะ warm up กันก่อนนะครับผมทำ3ท่าง่ายๆ เพื่อมีการ heat up ร่างกายก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยไปเริ่มการออกกำลังกายจริงกันครับสำหรับการ warm up นะครับผมจะทำท่าละ 30 ครั้งหรือครึ่งนาทีนะครับแล้วแต่ใครสะดวกถ้ามี timer ก็ทำ 30 วินาที แต่ถ้าเผื่อไม่มี timer ไม่มีตัวจับเวลา เราก็ทำ 30 ครั้งนับเอาในใจก็ได้ครับผมไปกัน ท่าแรกชอบมากที่สุดเลยครับ jumping jack 2 3 5 9 21 26 29 ท่าที่สองนะครับ ชื่อท่าว่า Good Morning ครับ เพียงแค่ ก้มตัวลงมานะครับ 90 องศา ขาเหยียดตรงตลอดเวลานะครับ ท่านี้ช่วยยืด hamstring ได้ดีมากๆสำหรับใครที่เพิ่งตื่นตอนเช้าจริงๆทำท่านี้ทุกวันก็ยังได้เลยครับ มันช่วยให้เราเนี่ยเลือดลมไหลเวียนดีแล้วแถมยังแบบรู้สึก ยืดกล้ามเนื้อขานะครับ ใครที่นั่งนานๆเนี่ย ทำท่านี้เลยสุดยอด ท่าสุดท้ายก็ high knee เตะเข่าให้สูงมากที่สุดนะครับที่ทำได้ถึงอกเลยยิ่งดี งั้นเราไปกันครับ ซ้ายนับหนึ่งขวานับหนึ่งนะครับ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับ เอาแล้วนะครับสำหรับ exercise วันนี้เนี่ยง่ายๆมากๆเลยเราทำแค่ 20 ครั้งนะครับ แต่ละท่าแล้วก็พัก 15-30 วินาที นับเอาในใจก็ได้ไม่ต้องเป๊ะมากครับเผื่อใครรู้สึกว่าขี้เกียจหานาฬิกาหรือ timer มาจับเวลา ก็ใช้วิธีนี้ง่ายๆเลยนะครับผมงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับท่าแรก overhead press suitcase ของเรานะครับ ไป 1 2 3 4 5 9 10 11 12 ทำ20 ทีนะครับ พัก 30 วินาที เราพักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วท่าต่อไปนะครับ เป็น push up jump over นะครับ คล้ายๆกับ burpee นะครับ แต่เรา push up ด้วย แล้วก็กระโดดข้าม suitcase ของเรานะครับ พร้อมหรือยัง 3 2 1 push up 1 jump 2 4 พัก30 วินะครับ ท่าต่อมานะครับ goblet squat นะครับ แบกน้ำหนักนะครับ ใครจะไม่แบกก็ได้นะ ถ้าไม่ไหว แต่ถ้าไหวก็ลุยครับ ท่าต่อมานะครับ ทุกโรงแรมมักจะมีนะครับ ก็คือ slipper นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นตัวช่วยนะครับในการออกกำลังกาย หนึ่ง ท่าต่อมานะครับ squat with knee kick นะครับไปกัน push หนึ่ง push สอง Skater. Let's go.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ รอบแรกนะครับ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีกว่าๆนะครับ พักระหว่างรอบนะครับ 1 นาที พักเสร็จแล้วเนี่ย เราทำให้ครบ 3 รอบครับ รับรองว่า burn สุดๆครับ แม้ว่าคุณกำลังเที่ยวอยู่ก็ตาม ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมจนถึงท้ายคลิปนะครับสำหรับใครนะครับที่เห็นคลิปนี้นะครับได้โปรดนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งและพบกันคลิปต่อๆไปสำหรับนี้บ๊ายบายครับ สวัสดี โอ้ยเสื้อเปียก